สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดีคุณหมออุเซนด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับ
คุณหมอหัวขาดขออนุญาตนิดนึงปรับกล้องนะคะ
อ๋อครับ เอากบมาหัว
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณหมอจะมาแบ่งปันเป็นวิทยาทานในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการนอนกรน ท่านใดนะคะ มีคนที่ท่านรักคนที่อยู่ในการดูแลของท่านเนี่ยมีการนอนกรนเสียงดัง ซึ่งจะเสี่ยงต่อการเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับอันตรายมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้คุณหมอพูดถึงสาเหตุของการนอนกรนว่ามีอย่างไรบ้าง
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอเชน
จริงๆแล้วโรคกรนนะครับเป็นมีปัญหาอยู่ทุกครัวเรือนนะ ส่วนมากเป็นกันเยอะมากแต่บางคนกรนมันแบบน่ากลัวมากกรนแล้วก็นิ่งไปเลยแล้วก็ฟื้นมาอีกทีหนึ่งก็นึกว่าตายแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะกรนแล้วมันหยุดนิ่งไปเลยมันหยุดครูดครอกแล้วก็หยุดไปเลย แล้วก็ฟื้นมาอีกทีหนึ่งโรคกรนอย่างนี้อันตรายถึงชีวิตได้ แต่ว่าจริงๆโรคกรนนะครับเราตรวจได้รักษาได้ไม่ยากโรคกรนมันเกิดจากหลอดลม
ค่ะ ค่ะ
หลอดลมตัวนี้สำคัญมากมันเชื่อมโยงกับโรคภูมิแพ้ด้วยหอบหืดด้วย
อื
แต่โรคกรนตัวนี้มันสามารถตรวจได้ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ในไกวสันตาแหละครับ
ม
จริงๆตำราทั่วไปไม่ค่อยมีเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วแค่จับนิดเดียวเราก็รู้ว่าจะเป็นกรนหรือไม่กรน
การตรวจนะคะทำได้ตามที่คุณหมอแนะนำได้เลย
เอาการตรวจ โทษนะครับต้องข้ามผู้ป่วยนะครับ
ที่รักแร้
นี่ครับผู้ป่วยยิ้มลงมายิ้ม
ด้านขวาเหรอคะรักแร้ด้านขวา
อ๋อร้องเมื่อกี้ว่ายิ้มเมื่อกี้
การตรวจนี่ต้องที่เส้นรักแร้ด้านขวาเหรอคะคุณหมอโอเคเท่านั้น
ถูกต้องครับ เท่านั้น
โอเค
แต่ต้อง
การตรวจจะเจออะไรคะ
เนี่ยต้องโดนเส้น นี่ครับ
ควักเข้าไปตรงข้อพับตรงนี้นะคะทุกคนพับเข้าไปตรงข้อพับตรงนี้นะคะ
แต่มันมีเส้นเล็กๆอยู่
ถ้าเจอเส้นเล็กๆปุ๊บ
ถ้าไม่โดนเส้นก็ไม่หาย
ก็
ต้องโดนเส้น
โอเคเจอเส้นเล็กๆตรงใต้ข้อ รักแร้พับด้านขวาเท่านั้น
ครับ ครับ
กดให้เจอเส้น
เส้น
นะคะ แล้วทำการรักษา
เดี๋ยวจะทำให้หายเลย เดี๋ยวจะหายกลก็หาย
มันเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรคะในเรื่องของเส้นกรนและภูมิแพ้ค่ะคุณหมอ
มันเป็นหลอดลมแต่
เป็นหลอดลมทั้งสิ้น
ไอภูมิแพ้เกิดจากปอด
ค่ะ
ปอดมันชื้น
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นมาตั้งนมนานแล้วเนี่ย
อือฮึ
รักษาไม่หายถ้าไม่โดนจะพออากาศเปลี่ยนก็เอาเลย
ค่ะ ค่ะ
บางทีบางคนก็แพ้ฝุ่นละอองบางคนก็แพ้ทุกดอกเกสรดอกไม้
ค่ะ
แพ้บุหรี่แพ้อะไรก็ว่าไปแพ้ทุเรียนก็มี
อืมค่ะ
แต่วิธีรักษาโรคนี้ไม่ยากอย่างที่คิด
ค่ะ
แต่ต้องมาเรียนรู้นะมันเสี่ยงมากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็แล้วกันเลย
เพราะเป็นการกดเส้นคอด้วย
ถูกต้อง
นะคะ
มันเส้นกลก็อันตรายครับ
เส้นกล
เพราะ ครับเนี่ยมันจะโดนไม่ได้
เส้นตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นกลนะคะ
ครับมันจะโดนไม่ได้มันจะเจ็บมาก
ถ้าคนที่นอนกรนเวลากดเข้าไปแล้วจะเจ็บเขาเรียกว่าเส้นกล
ครับ เส้นกล
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำรักษาด้วยนะเดี๋ยวให้หายไปเลยเอาข้อรักษาเดี๋ยวเรามารักษาภูมิแพ้ก่อนปวดท้องแล้วเอานั่งเลยทีนี้
อืม ให้คนไข้นั่งลงนะคะนั่งเต็มนั่ง
ไปแขนไหมครับ
อ่าครับ
ไปแขนใช่ไหมทั้งสองข้างไหมครับ
ใช่ครับ
ผมไม่บอกว่าเส้นอะไร
ตอนนี้รักษาอะไรคะคุณหมอ
ไอ้ภูมิแพ้
รักษาภูมิแพ้คือกดหลังก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้จะอยู่ในคลาสเรียนไฟสันตาคลาส2นะคะ สำหรับช่วงเอวขึ้นมานะคะ
แต่ถ้ากดไม่ถูกเส้นจะไม่วิ่ง ต้องแม่นเส้นจริง
ต้องวิ่งไปที่เอว
ๆไม่ที่มือปลายมือ
ปลายมือไปไหมคะ
ใช่เริ่มชาแล้ว
ชาปลายมือแล้วนะคะถ้ากดถูกต้องจะวิ่งไปที่ปลายมือชาปลายมือนะคะการกดภูมิแพ้นะคะกดตามได้แต่ว่าถ้าไม่ถูกเส้นนะคะ
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่เป็นประโยชน์อะไร
<laughs> ใจนะคะ
ไม่หาย
ตอนนี้คุณหมอกำลังรักษาภูมิแพ้ด้วยการกดเส้นหลังวิ่งไปชาที่ปลายมือนะคะ
ตอนนี้ไปไหมครับยังไปอยู่ไหม
ไปอยู่ไหมคะ
อ่าครับใช่
โอเคยังวิ่งมาอยู่นะคะ
มันจะถอนไปเรื่อยๆนะมันจะถอนไปเรื่อยๆเริ่มโล่ง
อ่าครับมันเริ่มโล่ง
ตอนนี้คนไข้รู้สึกไงบ้างคะ
ไหมครับ
ก็ตอนแรกก็ตึงครับตอนนี้โล่งขึ้นหน่อยครับ
โล่งแล้วตอนแรกชามือนะคะตอนนี้มือยังชาอยู่ไหม
มันชาตรงนี้ครับแต่ว่า มือเพิ่งเริ่มชา
ตอนนี้มือเพิ่งเริ่มชาแล้วก็โล่งแล้ว
อ่า
แรกๆยังไม่โล่งเจ็บนะตอนนี้โล่ง
เจ็บ
มันจะหย่อนหย่อนหย่อนจนหายสนิทนะคะพอมันหายสนิทนั่นคือหายเลย
อ่าครับ
นะคะการรักษาไฟสันตานะคะจะมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่ากดครั้งแรกจะเจ็บแล้วจะหย่อนลงหย่อนลงหย่อนลงจนเบา
ถูกต้องใช่
เมื่อเบาจนหายก็คือไม่เป็นอีกแล้วนะคะการเป็นการรักษาแบบไฟสันตาตำราโบราณนะคะ
ใช่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เริ่มไม่ค่อยชา
เริ่มไม่ค่อยชาแล้ว
ผมปล่อยนะ เอามีไหมทีนี้
นิดหนึ่งครับ
เอาตอนนี้มีไหมครับ
ไม่ อันนี้เริ่มนิดหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
มันตึงครับ
ตึงถึงไหนครับ
ตึงตรงที่หมอกดนะครับแล้วก็ชาปลายมือ
ชาไปมือด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกดเพิ่มนะคะถ้ายังมีอาการชาอยู่นะคะก็จะทำการกดเพิ่มสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะท่านใดนะคะที่มีคำถามมีอาการป่วยกายสังขารที่หาสาเหตุไม่เจอหรือว่ารักษามานานแล้วหมดหนทางรักษาแล้วนะคะปักหมุดไว้ได้เลย 2 ทุ่มตรงเราจะถามตอบปัญหาสุขภาพนะคะโดยคุณหมออุเสนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสายหน้าไมค์โทรเข้ามาได้เลยนะคะยินดีมากนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะตอบคำถามเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมทางบ้านกันนะคะเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ท่านใดที่หมดหนทางแล้วไม่ต้องเสียใจคนที่ท่านรักคนที่อยู่ในการดูแลของท่านนะคะถ้ายังท้อแท้สิ้นหวังในการที่เจ็บป่วยเนี่ยโทรรอสายหน้าไมค์
เจ็บไหมครับตอนนี้เริ่มเบาไหมครับ
2 ทุ่มตรงได้เลยค่ะ
เริ่มเบาครับแต่ว่า
เบานะ
มือขวายังชาอยู่นิดหนึ่ง
มือขวาใช่ไหมครับ
ขวาชากว่าซ้าย
เอาตอนนี้ไปไหมครับ
ขวายังชานิดหนึ่งครับ แต่ซ้ายเบาแล้ว
ซ้ายเบาแล้วนะคะ
เอาตอนนี้ไปไหมครับ
ชาขวาอย่างเดียวแล้วครับ
เยอะไหมครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เหมือนมันเป็นเหน็บนะครับหมอ
ครับ
ตอนนี้คุณหมอก็กดนิ่งแน่นนะคะในการรักษาภูมิแพ้
ไปไหม
เบาหน่อยครับ
เบาลง
โอเค
ตอนนี้เบาแล้วนะคะ
เอาหน้ากากกับอนุมาที
หน้ากากค่ะโอเคคราวนี้กดหลังแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมากดเส้นคอไล่ปอดชื้นกัน
หน้ากากแมสที ต้องหันหน้ามานี่น้องป้อมเอากล้อง
ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณหมอ
ขอถุงลูกขอถุงลูก
ขอถุงหนึ่งลูกนะคะขอถุงหนึ่งลูก ต่อไปจะเป็นการกดภูมิแพ้ตำราโบราณนะคะโดยการไล่ลมเข้าปอดแล้วก็ให้ลมนำ
ครับอาจารย์ของมันก็ดีขึ้น
เสมหะเสลดที่พันปอดอยู่เนี่ยนะคะขับออกมา เตรียมทิชชู่ด้วยค่ะเตรียมทิชชู่ให้คนไข้ด้วยนะคะพี่แสงอยู่ด้านหลังค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการรักษาภูมิแพ้ด้วยการใช้ศาสตร์ตำราโบราณใช้ลมนะคะใช้วายโยช่วยนะคะ
เอาหันหน้ามาสิ ครับผม กลางขา ทั้งสองข้างกลางกลางกลาง
โอเคนะคะ ตำแหน่งในการรักษานะคะจะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ การกดเส้นคอจะเริ่มไล่เส้นก่อนแล้วก็คลำหาหลอดลมตรงนี้อันตรายมากนะคะท่านใดที่ทำไม่เป็นเนี่ยอย่าทำเองอย่าเสี่ยงทำเองเพราะเดี๋ยวจะ
เนี่ยเสียงอันตรายมาก
หายใจไม่ออกนะคะ อาจจะขาดอากาศได้
เอาถุงรองไว้ที่ปาก
เตรียมตัวนะคะ ผู้ป่วยขับออกมาเลยนะคะเมื่อมีอะไรที่คาอยู่ที่คอเนี่ยค่ะช่วยที่มันเป็นเสลดเหนียว นะคะให้ขากเสลดออกมาได้เลยตัวนั้นจะเป็นตัว ความปอดชื้นที่อยู่ในปอด ซึ่งการรักษาตัวนี้เนี่ยนะคะจะต่อเนื่องจากการรักษาอาการนอนกรนการกดเส้นหลังภูมิแพ้และการกดคอไล่ปอดชื้นนะคะ การกดภูมิแพ้จะกดไปเรื่อยๆจนกว่าเสลดเสมหะเหนียวนะคะที่พันปอดอยู่นะคะหมด ด้วยการวินิจฉัยของคุณหมอเองนะคะ การกดลักษณะนี้นะคะจะเป็นการกดที่ไล่ลมเข้าปอดแล้วก็ให้ลมในปอดตีเสมหะที่พัน ปอดอยู่นะคะขับออกมา
อืม ผมว่า ขึ้นหมูกแล้ว อืม
โล่งไหมเนี่ยเบาๆไหม
แต่ว่ามันยัง
ฮะ
ยังมีอยู่
ติดอยู่ที่จมูกอ่ะ
ได้มันจะขึ้นจมูก
ไอ้คออ่ะ
คอโล่งไหม
อ่าจะรู้สึกว่าจะมี
เสลดยังพันอยู่ที่รู้สึกว่ายังมีเสลดพันอยู่นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ก้อนนี้ละหมอ
ตัวนี้นะ สบายไหมทีนี้
โล่งไหมคะคนไข้
ครับ
ออกแล้วน้ำมูกน้ำลายเลยออก
ออกมาแล้วทั้งน้ำมูกทั้งเสมหะทั้งเสลดนะคะ
เสียมา
เดี๋ยวให้คุณหมออธิบายการใช้ลมนะคะใช้วายโยในการรักษาภูมิแพ้ตามตำราโบราณของไฟสันตานะคะนิดหนึ่งค่ะ
ครับครับครับ ต้องสอดให้บอกก่อนนะสัมภาษณ์ยังไง
สัมภาษณ์ผู้ป่วยเลยก่อนมารักษาความรู้สึกโล่งขณะหลังรักษาเป็นยังไงตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะ
ไม่
ก็ โล่งครับแต่ว่ารู้สึกว่ายังมีอีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง
ใช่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 
ที่พันอยู่คอใช่ไหมคะพันอยู่ที่ขั้วปอด
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ประมาณนี้
ป ระมาณคอนะคะ
แต่กรอบอยู่ในปอดเหรอนี่มันขึ้นมาแล้ว
แต่ก่อนอยู่ในปอดคุณหมอไล่ลมตีขึ้นมาแล้วค้างอยู่ที่คอเดี๋ยวกดซ้ำนะคะ
ครับ อืมอันนี้ละหมอ อืม
หลังจากที่คนไข้นะคะผ่านการรักษาภูมิแพ้แล้วกลับไปจะรู้สึกได้เลยว่าอาการนอนกรนจะเบาลงเรื่อยๆการที่มีภูมิแพ้มีน้ำมูกแพ้ฝุ่นแพ้ควันนะคะก็จะลดลงชัดเจน ทั้งนี้นะคะหลังการรักษากดจุดโดยคุณหมอแล้วจะต้องทานยาปอดชื้นนะคะแล้วก็ยาภูมิแพ้และแพ้ภูมิเข้าไปด้วย
บอกไหมครับนี่โล่งๆไหม โล่งไหมตอนนี้
อ่าโล่งกว่าเมื่อกี้
โล่งนะ ทีนี้ ตัวนอนหันหัวมาด้านนี้นะ เอาไว้สิ
ขั้นตอนนี้คุณหมอจะรักษาอะไรคะ
นอนกรน
นอนกรนนะคะ
ในน้ำมันที ไม่น้ำมัน
คุณหมอจะอยู่ในตำแหน่งบังกล้องหรือเปล่าเดี๋ยวป้อมขอดูนิดหนึ่งนะคะ
ครับ ลองดู
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตย้ายกล้องมาทางนี้นะคะให้เห็น ตำแหน่งการรักษาของคุณหมอ ตรงนี้นะคะโอเค ท่านใดมีคำถามหน้าไมค์นะคะถามได้เลยนะคะ ตอน 2 ทุ่มปักหมุดไว้ได้เลย แล้วก็ตอนนี้มีคำถามเกี่ยวกับภูมิแพ้แพ้ภูมินะคะ ถามไม่ได้เลยนะคะ คุณหมอจะตอบให้ขณะที่รักษาไปด้วยนะคะ
ดูนะครับนี่เนี่ยนอน
อ่ะเส้นจะอยู่ตำแหน่งของ
เจ็บไหมครับ มันเจ็บมากเลยครับเจ็บมากไหม
เส้นแขนนะคะ
เนี่ย
ใช่ใช่
เจ็บไหม เดี๋ยวต้องมีตัวช่วยครับ เอาตอนนี้เจ็บไหมครับ
เบาลงหน่อยครับ
การรักษาจะกดเส้น
เริ่มดีขึ้นนะ
ยังตึงอยู่ครับ
นะคะเส้นบริเวณตรงใต้รักแร้ข้างขวา
อ่าเบาลง
เรียกว่าเส้นอะไรคะคุณหมอ
บอกไหมครับ
เบาลงครับ
นี่มันจะเริ่มหายแล้ว
เริ่มหายเริ่มเบาแล้วนะคะ
บอกไหมครับ
อ่าครับ
บอกหรือยังตอนนี้
ไอตรงที่หมอเพิ่งไปมันจะตึงนิด
ตึงหน่อยแต่ตรงนี้หายแล้วนะ
เบากว่าตอนแรกที่หมอกด
เอานี้กดแรงๆหน่อยได้เจ็บไหม
ไม่เท่าครั้งแรกที่หมอกดก่อนผ่า
เริ่มดีนะ
อ่าครับ
เดี๋ยวกรนจะหายเลยนอนกรนจะหายเลยใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นการรักษาอาการนอนกรนนะคะ อยู่ที่ข้อพับใต้รักแร้ขวาเท่านั้นนะคะการรักษาการนอนกรนเราจะกดตำแหน่งบริเวณใต้รักแร้ข้างขวานะคะ
เจ็บไหมครับทีนี้
ท่านใดที่มีอาการนะคะ นอนกรนมีคำถามนะคะเตรียมคำถามไว้ได้เลย 2 ทุ่มปักหมุดนะคะเดี๋ยวเจอกัน แล้วก็ท่านใดที่
นิดนึงครับ
รักษามาหลายที่แล้วนะคะเตรียมคำถามไว้ได้เลยคุณหมอจะให้เป็นวิทยาทานวันนี้นะคะ 2 ทุ่มตรงนะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดอีกรอบนึงหลังจาก
อ่ะ
ไลฟ์สดรอบนี้
อันนี้ยังรู้สึกอยู่ ตรงนี้ ลงหัวเนี่ยอันนี้เนี่ย
ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการนอนกรนจะเจ็บเส้นนี้มากใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับผม
ค่ะถ้าคนทั่วไปจะไม่เจ็บ
เบาเบาลงนะ
บอก
เริ่มเบาแล้วเริ่มหย่อนแล้วนะคะ คนไข้ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
จากตอนแรกที่แบบกดแล้วเจ็บมากครับตอนนี้ก็ โอเคแล้ว
แล้วคอรู้สึกโล่งไหมคะ
อ่าครับแต่ว่ายังมีอีก
นิดหนึ่งเนาะ
อ่าใช่ใช่
จากการรักษาเพียงครั้งแรกครั้งเดียวนะคะ
บอกไหมทีนี้สบายไหม
ใช่ใช่ครับ มีข้างล่างนิดหน่อย
เช่นนี้ใช่ไหม
อ่าอ่า ประมาณช่วงนั้นนะ อ่าตรงมือซ้ายครับ มันจะยิ่งเจ็บยิ่งเนี่ยครับ โอ้
แขนกระตุกกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังกดไล่เส้นนะคะรักษาอาการนอนกรนหลังจากภูมิแพ้แล้วนะคะ ขับเสมหะไล่ปอดกดภูมิแพ้แล้วตอนนี้กำลังรักษาอาการนอนกรนซึ่งเป็น กดเสร็จแล้วก็จะต้องทำการคลายเส้น
ครับ
ทุกครั้งนะคะ
ครับ
ไล่เส้นเพื่อไม่ให้เกิดเส้นติด
มันจะชาฝ่ามือเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ใช่
ตอนนี้ชาไหม
ใช่นิดหนึ่งครับ
ก็คลายฝ่ามือแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มีญาติพี่น้องคนที่ท่านรักหรือตัวท่านเองนะคะมีอาการนอนกรนภูมิแพ้ปวดปอดชื้นแพ้ควันบุหรี่นะคะก็แชร์ไลน์นี้ออกไปนะคะเพื่อให้ได้เจอหมอดียาดีวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอเสน
ครับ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 
นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณคนไข้ที่เป็นวิทยาทานด้วยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
จับดู
2 ทุ่มพบกันนะคะปักหมุดตรงกัน
นี่จับดูทีเจ็บไหม นี่เจ็บไหมครับ
ขอจับนิดหนึ่งนะคะ เส้นจะหย่อน
อ่า
เส้นนุ่มแล้วนะคะ
นุ่มเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่เหมือนตอนแรก
เมื่อกี้แข็งมากนะ
เส้นนุ่มแล้ว
อันนี้หายอย่างตอนนี้เอาเจ็บ
หายแล้ว
เจ็บแต่ว่าไม่เท่าตอนแรกเลย
เจ็บไหม
นี่นะคะรักษาได้ทุกเพศทุกวัยภูมิแพ้ปอดชื้นนะคะทุกท่านฝากติดตาม
นี่หนักเลย
2 ทุ่มตรงเจอกัน
ตรง
ที่เฟซนี้เช่นเคยสวัสดีค่ะ
ตรงนี้ อ่า
ตรงนี้ใช่ไหม